ค่ำมาแลงมาบ่มีหยังมีแต่อยากนอนพี่น้องเอ้ยสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องที่ให้สวัสดีค่ะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเอออันนี้ Google อันนี้ก็บอกว่าไรเนาะสวัสดีพี่น้องที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องที่ให้เกียรติรับชมขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ Hello Mansing Labor thank you you so much welcome the my house โรงเรียน thank you Merry Christmas ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสิบสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆนะสิบสองล้านดวงใจสวัสดีค่ะพี่น้องผมจงนอน <laughs> หัวตั้งแต่เขามา <laughs> หัวแต่เปิดไหลหวัดดีค่ะสิบหกล้านดวงใจสิบสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อหวัดดีคุณโตเต <laughs> ขอบคุณทุกไหลทุกเลิฟเด้ออมจงลง <laughs> อมจนนอน <laughs> หัวตั้งแต่เขามาว่าหัน <laughs> โอ้ยอาจสิบ่เปิดพัดลมคือฮ้อนแท้เนาะ อ่านนั่น Google บ่อนนั่น ขอบคุณหลาย ๆ เด้อสิบแปดล้านดวงใจพี่น้อง อันขอบคุณทุกท่านเด้อที่มาชมคลิปประเดียน <laughs> ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องเลยได้สิบเก้าล้านดวงใจแล้วมื้อนี้ เอฟ ซี มาซอยแล้วมาซอยดันแล้วพี่น้องเลยมาซอยดันแล้วมื้อนี้ขอบคุณ เอ ไอ เด้อพี่น้อง love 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 ขอบคุณ เอ ไอ ได้เปิดการมองเห็นให้ได้อันนั่น <laughs> ผู้ใดน้อสิเป็นซันตาคลอสเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ซันตาคลอสนำมาฮะ ได้จากกัน <laughs> สามสี่ร้อยก็สิดีเนาะ <laughs> มื้อนี้สวัสดีค่ะยี่สิบสามล้านดวงใจว้าวยี่สิบสามล้านดวงใจแล้ว ขอบคุณหลาย ๆ เด้อพี่น้องมื้อนี้ซานตาคลอสเปิดทางให้แล้วมื้อนี้ซานตาคลอสเปิดทางแล้วโอ้ได้ตั้งยี่สิบสามล้านดวงใจแล้วพี่น้องอย่างน้อนี่นี่เพื่อนเพื่อนได้อะไรทานข้าวกันครับแต่ยังท่านเขากันน้อพี่น้องนี่ผู้ขาบ่ได้กินข้าวแลงดอกมื้อนี้กินอันนั้น <laughs> มื้อนี้กินขนมแทนข้าวแลง <laughs> กินขนมแทนข้าวแลงบัดดีค่ะยี่สิบสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ได้ยี่สิบสองล้านดวงใจแล้ว โอ้มื้อนี้ซันตาคลอสมาแจกแล้ว <laughs> ล่มบนมาแล้วว้าวยี่สิบห้าล้านดวงใจแล้ว